คันนี้ฟรีดาวน์ครับ สวัสดีครับ วันนี้พามาดู Nissan Kicks e-Power นะครับ ซึ่งเป็นรถ Test Drive นะครับ ยังไม่ได้จดทะเบียนนะครับ เป็นป้ายแดงเลยนะครับ ข้อดีก็คือเราสามารถใช้ดอกเบี้ยเดียวกับรถใหม่ได้เลยนะครับ ก็สามารถออกรถได้0 บาทเลยนะครับผม ก็คันนี้ก็จัดเต็มเลยนะครับ หรือใครถ้าอยากจะซื้อสดนะครับ ก็ถือว่าราคาเนี่ยนะครับย่อมเยาวกว่าตอนเป็นป้ายแดงมากๆนะครับ จาก 900,000 กว่าบาทนะครับ ตอนนี้ ในราคารถ Test Drive นะครับอยู่ที่ 759,000 บาทเท่านั้นนะครับ ส่วนรายละเอียดจะเป็นยังไง เดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับ Kicks e-Power Generation ที่ 2 นะครับ Gen 2 นี่ก็เป็นปี 2022 นะครับ ส่วน Gen 3 มีหรือเปล่าจริง ๆ แล้วยังไม่มีนะครับ ก็คือ Gen 2 ก็รวมหมายถึง รุ่นที่เป็นปี 2022 และ Model Year 2023 ที่มีการใส่ Wireless Charger แล้วก็ Heater เข้ามานะครับ แต่ตัวนี้ยังไม่มี Wireless Charger นะครับ เป็นตัวท็อปรุ่น VL นั่นเองนะครับ ของเดิมเขาราคารวมค่าสี เทาพร้อมหลังคาดำตรงนี้นะครับ ราคาอยู่ทั้งหมด 99,000 บาทนะครับ เพราะมีการ รวมค่าสีเข้าไปด้วยนะครับ ราคาปัจจุบันตอนนี้เราตั้งขายที่ 759,000 บาทเท่านั้นนะครับ และสามารถทำเป็นฟรีดาวน์ให้ลูกค้าได้ด้วยนะครับ ดีมากๆครับ เพราะว่า ใครที่อยากจะออกรถ Kicks นะครับ โดยที่ไม่ต้องใช้ทุนทรัพย์เยอะ ก็สามารถที่จะเป็นเจ้าของกันได้นะครับ หรือถ้าท่านมีเงินดาวน์บวกเข้าไปอยู่แล้วก็ยิ่งทำให้ค่างวดถูกลงก็จะผ่อนสบายหน่อยนะครับผม นี่ก็ถือว่า ใครที่อยากจะได้นะครับ Kicks นะครับไว้ใช้งาน เพราะตัวนี้นะครับกับรุ่นใหม่โมเดล Year 2023 เนี่ยก็ใช้มอเตอร์ชุดเดียวกันนะครับ ถึงเรียกว่าเป็น Gen 2 เช่นกันนะครับผมก็ เป็นมอเตอร์นะครับ เรื่องของ power train ต่างๆ ก็เป็นอันเดียวกันนะครับผม เป็นรุ่นยอดนิยมเนาะนะครับ ตั้งแต่ Kicks เปิดตัว Gen 2 ในปี 2022 เป็นต้นมาเนี่ยก็ถือว่ากระแสตอบรับค่อนข้างดีนะครับ เป็นยอดขายอันดับต้นๆนะครับในกลุ่ม BSUV เลยก็ว่าได้นะครับ ก็มาดูความคุ้มค่าของเขากันเลยนะครับ คันนี้ระบบ e-power นะครับ เราคุยกันหลายครั้งแล้วนะครับว่าคุ้มมากๆนะครับ เพราะเป็นรถที่ขับเคลื่อนด้วยมอเตอร์ไฟฟ้า 100%นะครับผม โดยที่ มีเครื่องยนต์เป็นเครื่องปั่นไฟเท่านั้นนะครับ ว่าง่ายๆครับ คือรถไฟฟ้าที่มีเครื่องปั่นไฟติดตัวนั่นแหละนะครับ ไม่ต้องเสียเวลาเสียบชาร์จนะครับ ภายในก็มีกล้อง 360 องศาแอร์ออโต้นะครับ นี่นะครับ เป็นเกียร์ไฟฟ้านะครับ แล้วก็มี เรียกว่ามี Intelligent Cruise Control นะครับ หลาย ๆ เจ้าก็จะเรียกว่า Adaptive Cruise Control นะครับผม แปรผันตามรถคันหน้าได้เลยนะครับ ใช้งานสะดวกสบายนะครับ นี่ก็เป็น ภาพของเบาะภายในนะครับสิ่งอำนวยความสะดวกครบครันนะครับ ระบบเตือนออกนอกเลนมีนะครับ ระบบ Blind Spot Warning มีนะครับ ระบบ Rear Cross Traffic Alert ถอยเตือนนะครับ ถอยมีการเตือนวัตถุเคลื่อนไหว แล้วก็สิ่งที่ วิ่งมาทางด้านหลังนะครับ ก็จะมีระบบการเตือนตรงนี้ให้ด้วยนะครับผม นี่ก็เป็น ภาพคร่าวๆเนาะของรถคันนี้นะครับ สีเทาแบบนี้มีคันเดียวเท่านั้นนะครับ ใครอยากได้ รีบด่วนๆนะครับ เพราะเขาตอนนี้นะครับ ต้องบอกเลยว่ากำลังมีคนสนใจเยอะมากๆครับ อยากได้รีบโทรมาครับ